สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พ้อกันรอบบ่ายพี่น้อง ข่อยยากข่อยบ่มีเวลาฮอดเฮ็ดคลิปพี่น้องบ่ค่อยสบายนำพี่น้องมื้อนี้เบิ่งดูน่ะ ทางนอกจักลมจักหยังพี่น้องเอ้ยสองมื้ออากาศดีแดดดีบ่หนาวพี่น้องตกมามื้อนี้เบิ่งดูลมสนั่นปั่นพื้นพี่น้อง ออกไปทางนอกก็บ่ได้โอ้ยตายตายเจ้าว่าแม่นอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง ข่อยละนายหลาย มาเข้าเรื่องเนาะพี่น้องเนาะข่อยบ่สบายเด้อพี่น้องมื้อนี้เสียงข่อยก็สิแมบๆหน้าข่อยก็ซีดๆๆคือยัง ไก่ต้มนี่ล่ะเนาะพี่น้อง ข่อยทาแต่ปากอยู่พี่น้องข่อยบ่ทาปากเป็นหยังเพราะหยังพี่น้องถ้าข่อยบ่ทาปากว่าติ ข่อยย้านเขามาจ้างข่อยไปโฆษณาน้ำยาขีดศพพี่น้องอืม ข่อยก็เลยทาปากพี่น้องให้มันซีดแต่หน้าก็ซ้ำมันต่อเนาะพี่น้องอืม ทนฟังเอาพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิมาเว้าในหัวข้ออีหยังว่าติพี่น้องสิมาเว้าให้ฟังในหัวข้อที่ว่า จำเป็น จำเป็นขอเงินฝรั่งไหมถ้ามีอะไรกันแล้วเออมาฟังเลยจ้าเด้อ เอ่อน้องน้องนุ่งนุ่งเอื้อยพี่ผู้ใดที่กำลังย่างสายฝอเด้อจ้าเด้อตอนนี้อืม ที่กำลังย่างสายฝอที่กำลังคบกัน ที่ยังบ่ทันได้ แต่งงานกันแค่ว่าคบกันเป็นผู้บ่าวผู้สาวเด้อจ้าเด้อให้มาฟังอ่า ในหัวข้อนี่เนาะจ้าเนาะหาที่มัน มันเป็นแนวทางเป็นข้อคิดให้เอื้อยๆพี่ๆให้น้องให้นุ่งผู้ที่เพิ่นกำลังย่างสายฝออยู่เดี๋ยวนี้ที่เพิ่นผู้กำลังประสบปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้ เออให้มาฟังข้อนี้เด้อจ้าเด้อว่า เฮาคบกับฝรั่งเฮามีอิหยังกันแล้วเฮาจำเป็นบ่ที่เฮาต้องไปขอเงินเขาพี่น้อง ข้อยสิบอกจั่งซี้เลยเด้อ มาฟังเด้อพี่น้อง มันมันบ่จำเป็นเด้อพี่น้องเออ บอกง่ายๆจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องบ่จำเป็น อ่า เว้าเรื่องเงิน ผู้ใดก็อยากได้แม่นบ่พี่น้องอ่า แต่ว่าสิบอกว่าบ่จำเป็นเพราะหยังเพราะว่า ฝรั่งอ่า เขาบ่ได้เข้าใจคือเฮาเด้พี่น้องอ่าความคิดของเขากับเฮามันแตกต่างกันเด้พี่น้องฝรั่ง เขาไปเมืองไทยเขาเขาแค่ว่า เขาไปเที่ยวเขาไป holiday เขาไปหาความสุขพี่น้องอ่า เขาไปนอนนำผู้หญิงไทยมื้อหนึ่งคืนหนึ่งสองคืนนี่ เขาบ่คิดว่าเฮาเป็นเมียเขาพี่น้องฝรั่งเขาคิดว่าแค่คู่นอนอ่าฝรั่งก็คิดจั่งซี้เด้พี่น้อง แต่ผู้หญิงไทยเฮาเห็นไหนฮู้บ่พี่น้องอ่าญาติกันฆ่ากันมาเรื่องตึงตั้งผัวกูผัวมึงแค่ว่าไปนอนนำเขาแค่ด้ามข้ามคืนสองคืนพี่น้องอ่าฟังไว้เด้อจ้าเด้อไผกำลังย่างสายฝอผู้ใดกำลังเป็นอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องเฮาจะสิไปอ้างตัวว่าเฮาเป็นเมียเขาพี่น้องฝรั่งเขาบ่คิดว่าเฮาเป็นเมียเขาคิดกับเฮาแค่ว่าคู่นอนอ่าพี่น้อง แล้วเฮาก็สิคิดว่า เฮาได้นอนนำเขาแล้ว จำเป็นบ่เวลาเขากลับมาบ้านมาเมืองเขาแล้ว เฮาต้องขอเงินเขาสู่เดือนสู่เดือน เฮาสิถือสิทธิ์ว่าเฮาเป็นเมียเขาอ่า อันนี้มันบ่สมควรเด้อพี่น้องข้อยสิบอกตรงๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ในกรณีที่ว่า แล้วแต่ ผู้ชายคนนั้นฝรั่งคนนั้น เขาสิเสนอให้เฮาเองพี่น้องเขาสิเต็มใจให้เฮาเองโอเคพี่น้อง คันเขาเต็มใจให้เฮาเฮาก็รับพี่น้องอืมแต่ว่าในเมื่อเขาบ่ได้เสนอเฮาสิไปเสนอขอเองเจ้าต้องส่งข่อยเด้อเป็นรายเดือนทุกเดือนเท่านั้นเท่านี้เออ ในเมื่อเฮาเพิ่งคบกันเนี่ยพี่น้องข่อยสิบอกเด้อว่ามัน มันบ่เป็นผลดีสำหรับเฮาพี่น้องอืมบ่เรื่องเงินผู้ใดก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะเออแต่ว่า คันเฮาสิคิดว่าสิคบกันแบบจริงจังเออ มันบ่เป็นผลดีมันบ่เป็นผลดีกับตัวเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮาคบฝรั่งเฮาต้องตั้งเป้าหมายพี่น้องว่า เออกูสิหาฝรั่ง แบบนี้ล่ะเออ กูสิหาฝรั่งอายุเท่านี้ล่ะประมาณนี้ล่ะอิหยังสิเฮาต้องมีเป้าหมายเจ้าของพี่น้องว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิไปจั่งใดเฮาสิมาจั่งใดพี่น้องคันเฮาบ่มีเป้าหมายในชีวิตเลยพี่น้องแค่ว่าเฮาอยากไปเล่นไปม่วนไปมื้อๆซื่อๆพี่น้องมัน มันสิเฮ็ดให้ให้เฮาเสียโอกาสตรงนี้ไปพี่น้องเออคนเฮามันเฒ่าไปหน้าพี่น้องเฮาไปหาเฮาบ่ได้หนุ่มไปหน้า แล้ว เด็กน้อยก็หลายแม่นบ่พี่น้องเออพูดถึงว่ากันเปรียบแต่คนมีอายุนี่เด็กน้อยเขาก็แซงหน้าแซงหน้าแซงหน้าเฮาไปแม่นบ่พี่น้องอืม เว้าประสบการณ์หม้องนี้ ประสบการณ์ของข่อยกับแฟนข่อยเนาะพี่น้องคบกันใหม่ๆพี่น้อง ข่อยบ่เคยขอเงินเลยเด้พี่น้องอืมบ่เคยขอเงินแฟนข่อยเลยพี่น้อง ว่าเออเธอเงินมาให้ฉันแน่อันนั้นอันนี้จังซั่นจังซี่ขออ้างจิปาถะข่อยบ่เคยมีพี่น้องข่อยบ่ขอเงินบ่เคยขอเงินแฟนข่อย เวลาเพิ่นกลับมาสิเพิ่นก็หยิบยื่นให้เฮาเองพี่น้องอืม คันเพิ่นคิดว่าเพิ่นอยากให้เฮาพี่น้องเพิ่นก็ให้เฮาเองพี่น้องแม่นบ่เออคันเขาว่าสิให้เขาก็ให้พี่น้อง คันคนที่เขาสิว่าบ่ให้พี่น้องเอ้ยแม่นเฮาไปขอจั่งใดมันก็ ร้อยแปดพันประการ หาหาข้ออ้างอะพี่น้องอืมเอาง่ายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องข่อยคบกันกับแฟนข่อยเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เคยคบผู้หญิงไทยมาหลายเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นคบแต่แค่ข่อยเด้พี่น้องเออแต่ก่อนที่สิมาพ้อข่อยพี่น้องมันก็คบผู้หญิงไทยมาหลายคือกัน เพิ่นบอกว่า ผู้หญิงไทยแต่ละคนที่คบเพิ่นนี่ พอแต่ว่ามีหยังกันแล้วอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้องอืม ก็สิ อันดับแรกเลยพี่น้องขอเงินอ่า ขอเงินเอาไปเฮ็ดเออข่อยอยากได้เงินไปสร้างบ้านละข่อยอยากได้เงินไป เฮ็ดอันนั้นอันนี้ละเออแม่ข่อยอยากได้เงินอันนั้นอันนี้ละจิปาถะพี่น้อง ยกแม่น้ำทั้งห้ามาเว้าพี่น้อง เว้าเรื่องเงินกับเขาเขางงพี่น้องฝรั่งอืม เขางงว่าเอาอีหยังเฮาก็รู้จักกันอีหยังคือต้องมาขอเงินแล้วอีหยังจั่งซี้น่ะพี่น้อง แฟนข่อยเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอถ้าเพิ่นมาคบกับข่อยไปเจอข่อยครั้งเดียวพี่น้องบ่บ่บ่ว่าได้คบกันโดนเด้พี่น้องไปเจอข่อยแค่ครั้งเดียว เพิ่นไปอยู่สองเดือนเนาะพี่น้องไปแม่ๆเพิ่นไปอยู่สองเดือนคบกันกับข่อยข่อยบ่เคยขอเงินเลยพี่น้อง เพิ่นสิกลับเพิ่นก็เอาให้เองจั่งซี้พี่น้องแล้วช่วงที่เพิ่นกลับมาเพิ่นกลับ สิงหากรกฎาต้นกรกฎาเพิ่นกลับเนาะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องข้อยก็จำบ่ได้ เออเพิ่นไปอยู่ไปอยู่เดือนหรือสองเดือนพี่น้องเออข้อยก็จำบ่ได้มันโดนแล้วเนาะพี่น้องนั่นล่ะเพิ่นกลับมาแล้วฮอดมกราเพิ่นก็กลับลงไปเอาข่อยจั่งซี้แหมพี่น้องอืมเพิ่นก็กลับลงไปเอาข่อยแล้วก็ ช่วงที่ว่าเพิ่นกลับมาอยู่ประเทศเพิ่นพี่น้องช่วงระยะที่ว่ากำลังเบิ่งใจกันศึกษากันพี่น้องแค่ว่า โทรสกายคุยกันซุมื้อเว้าเรื่องคุยกันคุยกันซุมื้อพี่น้องแต่ข่อยบ่เคยเอ่ยปากขอเงินเขาแม้แต่บาทเดียวพี่น้อง เจ้าส่งเงินมาให้ข่อยแหน่เด้อเดือนเท่านั้นเท่านี้ข่อยบ่เคยว่าข่อยบ่เคยขอพี่น้องอืม บาทเดียวข่อยก็บ่เคยขอแฟนข่อยก็เลยว่า เพิ่นมักข่อยหม้องนี้ละหม้องที่ว่า ตั้งแต่คบกันจนมื้อแรกจนว่าฮอด มื้อ มื้อที่เพิ่นสิขึ้นไปรับเอาข่อยพี่น้อง ข่อยบ่เคยเว้าเรื่องเงินกับเพิ่นเลยพี่น้อง บ่เคยเว้าเรื่องเงินบ่เคยขอเงินเพิ่นเพิ่นบ่เคยอันนั้นอันนี้พี่น้องแต่ว่า เฮา เขาถามเรื่องชีวิตของเฮาแม่นบ่พี่น้องเฮาเว้าให้เขาฟังพี่น้องว่า เฮาเคยมีลูกมีผัว เคยมีสามีคนไทยมาแล้วเฮาเลิกลากันอย่าไปปิดบังนะพี่น้องเด้อข้อยสิบอกหม้องนี่ให้พวกเจ้าเว้าให้พวกเจ้าเคลียร์แต่ทีแรก ตัดไฟแต่ต้นลมเลยเด้อพี่น้องก่อนปัญหามันสิมาเกิดทีหลังคือข้อยเคยบอกคลิปก่อนล่ะพี่น้องอืม ข่อยก็บอกข่อยก็เว้าสู่แฟนข่อยฟังหมดพี่น้องข่อยก็เลิกกันกับสามีข่อยมาแล้วจักปี เออข่อยมีลูกจักคนจักคนข่อยก็บอกเนาะพี่น้องช่วงนี้ลูกข่อยก็เรียนหนังสืออยู่จั่งซั้นจั่งซี้ ช่วงที่คบกันลูกข่อยประมาณสิบสามปีหรือสิบห้าปีนี่ล่ะพี่น้องสิบห้าปีบ่พี่น้องข่อยจำบ่ได้อืม ช่วงที่ว่าคบกันนะพี่น้อง บอกเบิดซุอันทุกอย่างพี่น้องอย่าไปปิดบังเขาอย่าให้เขาฮู้ทีหลังพี่น้องฝรั่งเขา คันเขาคันเขาซังเขาเขาซังจั่งซี้แหมพี่น้องข่อยก็บอกบ่ถูกพี่น้องอืม ฝรั่งเขาสิเป็นคนแบบตรงๆจั่งซี้พี่น้องอืม คนเฮาถ้ามาอยู่นำกันแล้ว ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วพี่น้องอืม เขาก็ต้องเข้าใจล่ะพี่น้องว่า ชีวิตครอบครัวผัวเมียแม่นบ่พี่น้องเฮามาอยู่นำเขางานการเฮาก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็แม่นเขาต้องรับผิดชอบชีวิตของเฮาแม่นบ่พี่น้องเออ คันเขาบ่รับผิดชอบผู้ใดจะมารับผิดชอบเฮาแม่นบ่พี่น้องในเมื่อเขาเป็นผู้เอาเฮามาเฮามาอยู่นำเขาเป็นลูกเป็นเมียเขาถูกต้องตามกฎหมายจั่งซี้พี่น้องอืม ฝรั่ง ถูกผู้เว้าง่ายก็ง่ายพี่น้องถูกผู้เขาเจ้าเว้าง่ายเข้าใจง่ายมันก็ดีไปถูกผู้เข้าใจยากก็ ก็ยากไปจั่งซี้เนาะพี่น้องฝรั่งเขา อีกข้อหนึ่งเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องฝรั่ง เขาสิบ่เข้าใจเรื่องสินสอดอ่าเรื่องสินสอดการแต่งงานเด้อพี่น้องข้อยสิเว้าให้ฟังฝรั่งเขาสิบ่เข้าใจเลยพี่น้องเรื่องนี้ เขาว่าเป็นหยัง แต่งงานผู้ลูกแต่งงาน คือต้องมีค่าสินสอดค่าสินสอดมันคืออีหยัง เขาว่าพี่น้องเขาว่าเป็นหยังเป็นหยังพ่อแม่คนไทยเฮาคือต้องขายลูกกินอ่าความคิดของเขาน่ะพี่น้องค่าสินสอดน่ะเขาคิดว่าพ่อแม่เฮาน่ะขายเฮาให้เขาว่าซั่นพี่น้องเออเขาเขาบ่เข้าใจไงพี่น้องคำว่าสินสอดมันคืออีหยังอืมเฮาก็ต้องอธิบายเขาฟังนะพี่น้องว่าค่าสินสอดมันคือเป็นค่าน้ำนมของพ่อของแม่ข่อยที่เลี้ยงข่อยมาแต่น้อยจนใหญ่ มีมีผู้เข้าใจมีผู้บ่เข้าใจคือเก่าพี่น้องอืมเพราะว่าประเพณีธรรมเนียมเขามันเป็นจั่งใดฮู้บ่ฝรั่งเขาแต่งงาน เขาสิบ่มีค่าสินสอดเขาสิ บ่มีบ่มีค่าสินสอดใดๆทั้งสิ้นจั่งซี้แหมพี่น้องแบบว่า เวลาเขาจัดงานแต่งแม่นบ่พี่น้องเขาก็สิ ช่วยกันออกจั่งซี้แหมพี่น้องฝ่ายหญิงฝ่ายชายเวลาเขาจัดงานแล้วบาดนี้ เวลาเขาแยกบ้านออกจากพ่อจากแม่ไปอยู่แต่เจ้าของจั่งซี้แม่นบ่ เขาเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่พี่น้องฝรั่ง พ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงกับพ่อแม่ฝ่ายผู้ชายนี่เขาสิตกลงกันว่า สิซื้ออิหยังให้ลูกซื้ออิหยังเข้าเข้าบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่น่ะแหมพี่น้องสิซื้ออิหยังให้ลูกเอ่อเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นของขวัญเป็นหยังจั่งซี้นะพี่น้องฝรั่งเขาสิเฮ็ดแบบนี้เขาสิบ่มีค่าสินสอดให้กันจั่งซี้แหมพี่น้องเขาสิเออพ่อพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าเออเจ้าซื้อเตียงข้อยซื้อตู้เสื้อผ้าข้อยซื้อตู้เย็นเจ้าซื้อตู้กับข้าวข้อยซื้อโซฟา เจ้าซื้ออันนั้นอันนี้เจ้าซื้อทีวีซื้ออันนั้นอันนี้จิปาถะในบ้านจั่งซี้พี่น้องเขาสิตกลงกันจั่งซี้พี่น้องพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายพี่น้องเออประเพณีธรรมเนียม ฝรั่งเขาเป็นจั่งซี้พี่น้องของอิตาลีเด้อพี่น้องแต่ประเทศอื่นข้อยบ่รู้นะเออเขาสิเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องบัดนี้นี่เขาก็เลยเขาก็เลยบ่รู้เรื่องเขาก็เลยบ่เข้าใจคำว่าสินสอดเออ ของคนไทยเฮาน่ะพี่น้องของประเพณีไทยธรรมเนียมไทยของเฮาน่ะพี่น้องเขาบ่เข้าใจพี่น้องคำว่าสินสอดเพราะว่า ฝรั่ง เขาแบบว่า ซึ่งแบบว่าเขาเขาใหญ่ขึ้นมา ตอนที่บ่ทันได้มีครอบครัวนี่ก็ พ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงดูเขา ตั้งแต่น้อยจนจนเขาเฒ่าจนต้องแยกครอบครัวพี่น้องพ่อแม่เขาต้องเลี้ยงดูเขาพ่อแม่เขาเลี้ยงเขาเบิ่งเขาอยู่จั่งซี้พี่น้องอ่าฝรั่งเขาสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง พอแต่เขาแยกครอบแยกครัวไปปุ๊บอ่า พ่อแม่ก็สิบ่ได้มายุ่งเด้อพี่น้องคันแยกครอบครัวไปแล้ว ลูกเฮ็ดงานนี่สิบ่ได้มาหยิบยื่นเงินเดือนให้พ่อให้แม่เด้พี่น้องอ่าเขาหากินโตไผโตมันมีพี่น้องจักคนก็แยกออกกันไปเขาก็บ่ได้ไปสนใจกันว่า กูต้องให้เงินผู้นั้นกูต้องให้เงินผู้นี้คือจั่งเมืองไทยเฮาจั่งซี้แหมพี่น้องฝรั่งเขาบ่แม่นเขาบ่สนใจกันพี่น้องต่างคนต่างหากินต่างคนต่างทำมาหากินพี่น้องฝรั่งเขาเป็นจั่งซี้แล้วอีกอย่างเรื่องหยิบยืมเงิน ในสังคมฝรั่งนี่สิบ่สิบ่มีเด้อพี่น้อง เขาสิบ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเรื่องหยิบเรื่องยืมเงินเขาบ่ได้สนใจกันเลยพี่น้องเรื่องหมู่นี้เขา ใช้ชีวิตไผมันครอบครัวไผมันเขาบ่ได้มายุ่งมาสุงสิงกันพี่น้องอืมเรื่องหยิบยืมเงินกันคือคนไทยนี่สิบ่มีเลยวันเถาะพี่น้อง คันเจ้าว่ามาหยิบยืมกันเจ้าต้องบ่คือเมืองไทยเฮาบ่คือคนไทยเฮาพี่น้องนัดวันประกันพรุ่งอันนี้สิบ่มีเด้อพี่น้องฝรั่งนี่เขาสิเป๊ะๆคำใดคำนั้นพี่น้องอืมเขาสิบ่คือคนไทยเฮามันก็เลย ประเพณีธรรมเนียมมันก็เลย มันบ่คือกันน่ะแหมพี่น้องมันก็เลยเว้ายากมันอยู่ที่ว่าความสามารถของผู้หญิงไทยเฮา ผู้ใดสิมีความสามารถอธิบายในทางที่ว่าที่ ฮาเฮาสิอธิบายแบบว่าเฮ็ดจั่งใดให้เขาเข้าใจอะพี่น้องเออความสามารถไผมันบอกง่ายๆซี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีความสามารถก็ดีไปสำหรับผู้หญิงผู้นั้นเออไผความสามารถน้อยก็ ลำบากไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ข้อยสิบอกจั่งซี้ล่ะเด้อจ้าเด้อ นี่เราก็ก็สิมาเว้าในหัวข้อนี้ให้ฟังนี่เนาะจ้าเนาะจำเป็นบ่ค่ะเฮามีหยังกันแล้วกับฝรั่งที่ต้องเงินต้องขอเงินใช้เขาทุกเดือนทุกเดือนน่ะมัน มันจำเป็นบ่อ่ะมาสรุปง่ายๆบ่อ่ะแค่นี้เด้อจ้าเด้อ โอเคเด้อจ้าคันมักอะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบบักกูดให้แหน่เด้อจ้าเด้อคันไผมักคลิปนี้เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นแนะทางแนะนำแนวทางให้เป็นข้อคิดกับน้องๆนุ่งๆเอื้อยพี่ผู้ใดกำลังย่างสายฝอที่ผู้ใดกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่เดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นข้อคิดเบิ่งหาแต่มันเป็นผลดีสำหรับพวกเจ้าจังซี่แม่จ้าเด้อโอเคเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาติดตามกำลังให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะกด Subscribe ใบบักกูดให้กันเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อจ้า